สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คู่รักดวงเฮงพาหมาเดินเล่น โชคหล่นทับ เจอกระป๋องเหรียญอัดแน่น ขายได้ สามสิบสี่ ล้านบาท เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวของคู่สามีภรรยาดวงเฮงคู่หนึ่งในแคลิฟอร์เนีย ที่บังเอิญเจอกับกระป๋องโลหะที่เป็นสนิมโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ระหว่างที่พาสุนัขเดินเล่นในละแวกบ้านของตนเองทั้งคู่ดึงกระป๋องขึ้นมาจากพื้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น และก็ต้องประหลาดใจจนน้ำตาไหล เมื่อพบว่าข้างในมีเหรียญทองมากมาย จากนั้นพวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะขุดต่อไป สุดท้ายจึงพบอีกเจ็ดกระป๋องที่เต็มไปด้วยเหรียญทองอยู่ข้างในเช่นกัน ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นระบุว่า ภายในแปดกระป๋องนั้น มีเหรียญทองทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ เป็นเหรียญที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ โดยเหรียญแต่ละเหรียญมีมูลค่าราคาที่แตกต่างกัน ได้แก่ ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ และ ยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนใหญ่ล้วนผลิตในซานฟรานซิสโก แต่มีเหรียญ ห้า ดอลลาร์เหรียญหนึ่งที่มาไกลจากจอร์เจีย แต่เหรียญที่พบทั้งหมดแทบจะไม่ได้ใช้หมุนเวียนแล้วในปัจจุบัน ทางด้านของนายเดวิดฮอลผู้ร่วมก่อตั้ง Professional Coin Grading Service of Santa Ana เป็นผู้ตรวจสอบเหรียญเกือบทั้งหมดเผยว่ามูลค่าตามหน้าเหรียญของเหรียญทองทั้งหมดนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือราว เก้าแสน บาท แต่เพราะเหรียญทองบางเหรียญนั้นหายากมากในปัจจุบัน จนสามารถเรียกเงินได้ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเหรียญ หรือราว สามสิบสี่ ล้านบาท ดังนั้นมูลค่ารวมโดยประมาณจึงพุ่งสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ในขณะที่ทางด้านของนายดอนเคนผู้เชี่ยวชาญและนักสะสมเหรียญโบราณ เหรียญหายาก ถึงก็บอกว่านี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต สมบัติแบบนี้คงไม่มีวันเจออีกเป็นครั้งที่สอง เหมือนกับว่าพวกเขาพบหม้อทองคำที่ปลายสายรุ้ง ทั้งนี้หลังจากข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป คู่รักชาวแคลิฟอร์เนียที่ค้นพบสมบัติ ตัดสินใจไม่เปิดเผยตัวตน เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งไม่คาดคิดต่างๆ ที่อาจทำให้ชีวิตของพวกเขาวุ่นวาย พวกเขาบอกเพียงแค่ว่าในพื้นที่เนินเขา ตามเส้นทางที่ทั้งคู่เดินสัญจรมานานหลายปี นอกจากนี้พวกเขาเปิดเผยว่าเงินที่ได้จากการขายเหรียญทองเหล่านี้จะนำไปใช้หนี้และและส่วนที่เหลือจะนำไปบริจาคเพื่อการกุศล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ